ต่อไปนี้เนี่ยไม่สามารถเปิดได้สะดวกเหมือนเดิมแล้วถ้าพบรายชื่อที่ปรากฏเป็นรายชื่อต้องสงสัยตามเบอร์โทรศัพท์ก็ดีหรือบัญชีม้าก็ดีนะครับบุคคลเหล่านั้นจะไม่สามารถเปิดบัญชีได้นะครับรัฐบาลได้ให้ความสำคัญของการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ผมต้องเรียนว่าหลังจากที่พระราชกำหนดมีผลบังคับใช้แล้วจะมีการออกมาตรการกฎหมายกฎกระทรวงระเบียบที่เกี่ยวข้องอีกประมาณสิบฉบับนะครับที่ท่านสมาชิกให้ความสนใจก็คือเรื่องของการดำเนินการเพื่อปราบปรามการพนันออนไลน์การปิดโซเชียลมีเดียเว็บผิดกฎหมายเว็บพนันออนไลน์ปีหกแปดตั้งแต่หกเจ็ดถึงสามสิบเมษายนหกแปดปิดไปทั้งสิ้น ห้าหมื่น กว่าเว็บนะครับแล้วก็ปิดกั้นเว็บอื่นๆรวมๆเนี่ย หนึ่งแสนสองหมื่น เว็บนะครับการเร่งอายัดปราบบัญชีม้านะครับปิดบัญชีม้าบัญชีต้องสงสัยเนี่ยสำนักงาน เอ โอ ซี นี่ปิดไป สามแสนแปดหมื่น บัญชีสำนักงานปปงนี่อายัดบัญชีไปแล้ว เจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บัญชีนะครับนอกจากนั้นแล้วยังมีมาตรการแก้ไขปัญหาเรื่องซิมม้าและ เอส เอ็ม เอส แนบลิงก์นะครับเราได้ใช้ เอ ไอ ในการดูว่าปัญหาที่พี่น้องประชาชนได้รับการหลอกลวงนี่มีมีเรื่องอะไรมากที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องสินค้าไม่ตรงปกไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจดทะเบียนการเปิดบัญชีกับธนาคารทั้งบุคคลและนิติบุคคลนะครับเราได้ประสานงานกับสำนักงานพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยในเรื่องของการเปิดบัญชีนิติบุคคลนี่ว่าต่อไปนี้เนี่ยไม่สามารถเปิดได้สะดวกเหมือนเดิมแล้วถ้าพบรายชื่อที่ปรากฏเป็นรายชื่อต้องสงสัยตามเบอร์โทรศัพท์ก็ดีหรือบัญชีม้าก็ดีนะครับบุคคลเหล่านั้นจะไม่สามารถเปิดบัญชีได้นะครับต้องเรียนว่าสมาชิกหลายท่านนี่ให้ข้อคิดเห็นว่าทำไมงบประมาณในการปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์นี่ถึงมีไม่สูงนะครับจริงๆเราไม่ได้ตั้งงบประมาณเยอะ เนื่องจากว่าเราใช้กลไกของกฎหมายเราใช้กลไกของการบูรณาการการทำงานร่วมกันเราได้ประสานงานทั้งภาครัฐทุกหน่วยงานประสานงานไปยังภาคเอกชนเครือข่ายโอเปอเรเตอร์ทุกเครือข่ายซึ่งทุกหน่วยงานให้ความร่วมมือด้วยดีนะครับจนเป็นที่มาที่ไปว่าก่อนรัฐบาลนี้เข้ามาเนี่ยมูลค่าความเสียหายนี่วันหนึ่งตกร้อยกว่าล้านวันนี้มูลค่าความเสียหายตกเฉลี่ยวันหนึ่งประมาณแค่ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านบาทนะครับซึ่งลดลงเป็นจำนวนมากวันนี้การเล่นการพนันอะไรต่างๆก็ตามนี่ปรากฏอย่างแพร่หลายก็มีการดำเนินการในเรื่องการออกกฎหมายระดับรองและอยู่ระหว่างการดำเนินการอยู่ครับ